Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like.
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็อยู่กับผมนะฮะใน HTV เนี่ยวันนี้ ก็อยู่กันในเกม GTA Online ครับวันนี้เราจะไม่ได้มาทำอะไรนะวันนี้เราจะมาทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปั๊มตังกับปั๊มเลเวลแบบทำภารกิจนะฮะ ขอโทษด้วยครับที่หายไปนานนะ เพราะว่าไม่มีเกมอะไรให้ cast เลยนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำกันยังไงนะฮะ โอเคก็กด เฮ้ยไม่ใช่ดิ กดไปที่ ออนไลน์นะ ไปที่ job ไป job อะไรต่อนะผมจำไม่ได้เนี่ยเอา Rockstar Creates แล้วก็ไปที่mission จะชื่อว่า นี่ครับ The Los Santos Connection นะฮะ ภารกิจนี้จะปลดได้เมื่ออายุ40 ขึ้นไปนะฮะ เล่น 6 คนนะฮะ แต่วันนี้ผมจะมาปั๊มแบบคนเดียว ดูกันแล้วกันนะฮะ จะได้เงินรอบหนึ่งตกวิประมาณสัก 20,000 ถึง 22,000 นะฮะ RP ก็จะได้ประมาณ 2,000 ถึง 4,000 เนี่ยครับ ถ้าเกิดยิงเยอะนะฮะ ก็ต้องปรับไปที่ hard เลยแล้วกันนะฮะ ส่วน โอ้โห ผมไม่มีเงินเลยตอนนี้ ส่วน รถที่ในการใช้ก็ น่าจะเป็นคุรุมะฮะรถหุ้มเกราะจะดีที่สุดเลยนะฮะ เทเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ไม่มีใครออนไลน์เลยนะฮะ โอเค ลืมบอกไปว่าการทำภารกิจแบบภารกิจอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะเกิด มันจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร มันจะแตกต่างกับ mission heist มาก <laughs> มันจะไม่ได้เข้าไป ในห้องเลย แต่จะมาเกิดที่ว่าใครเป็นหัวห้องอ่ะ ตรงนั้นนะครับ เขาจะมาเกิดตรงนั้นกัน ต่อไปคือการโทรรถครับ โทรเรียกรถครับ โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรเนี่ย iFush
What you need, boss? Some wheels?
นะฮะแล้วก็
I can bring 'em round.
เรียกมาคุรุมะ
It's coming at you.
เหตุผลที่ผมมีบ้านสองหลังก็คือ หลังหนึ่งไว้ทำภารกิจครับผม เอาคุรุมะจัดไว้นะฮะ เดี๋ยวว่างๆผมจะทำให้ดูครับภารกิจสุดท้ายครับ ภารกิจเขาเรียกว่าอะไรนะ The Pacific Standard นะที่ปล้นธนาคารอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูมันง่ายมาก ถ้าผมว่างๆนะ โอเค ขึ้นรถแล้วก็ไปตามทางเลยฮะ เหยียบไกลทีนึงนะฮะ ผมไม่ได้เล่นนานนะครับเนี่ยก็แทบจะขับไม่เป็นแล้วได้ข่าวว่ามันอัพ patch มาใหม่นะครับก็คือว่าถ้าเกิดรถเราชนเนี่ยชนจนแบบล้อแบะหรือว่าล้อเขาเรียกว่าล้อพังอะไรเงี้ยฮะ รถจะเอียงซ้ายเอียงขวาอัตโนมัติเลยแบบเรากดเดินหน้าธรรมดาแต่รถจะเอียงจะเลี้ยวซ้ายให้ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเรามาลุยกัน ปัดชนชน นะรถนี้มีไปชนนะฮะชนไปเลย ข้ามถนนมอเตอร์ไซค์หลบไป ลากไปด้วยเลยเนี่ย ค่ำคืนของเมืองลอสซันตอสนะมอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว ชนแม่ง ดิฟหน่อยดิฟหน่อย ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขับรถไปถึงจุดหมายแล้วก็ยิงยิงยิงแค่นั้นนะครับ เตือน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  เบรกจะถึงแล้วฮะ เราไปกันลี คนแม่งถึงนะครับเนี่ยแล้วก็ยิง เรียบร้อยเลย ทุกคนถ้าเกิดก็ทำตามผมได้เลยนะฮะ แต่สำคัญที่สุดก็คือคุรุมะครับผม ยิงไม่ออกรถมันติด มันก็บั๊กของ GTA ก็เป็นอย่างนี้นะฮะผมโคตรเบื่อเลย แต่แล้วก็ลงครับ จะมีเงินอยู่2ก้อนครับผมนี่ครับเข้าไปเก็บ ขึ้นรถไป แต่มันต้องขี่ไปนะครับลงครับ กับคันเดิม นี่อย่างนี้ครับง่ายๆนะฮะง่ายๆแล้วก็ไปตามจุดหมายเลย ถ้าเกิดคุณขยันยิงคุณก็ได้ RP เพิ่มครับได้แบบเลเวลเยอะขึ้นนะครับ ฉะนั้นก็ยิงให้หมดซะ รถไฟมาพอดีครับแล้วก็ขับรถไปตามทางอีกแล้วครับเช่นเคยมีจุดข้างหน้าอีกหนึ่งจุดนะให้ยิง ตายไปหนึ่งตัวนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นคนขับตายหรือเปล่า โอเคเราขับไปตามทางเลย ภารกิจอย่างนี้มันข้อดีก็คือสามารถทำเองได้ฮะ แต่จะถามว่าเป็นการปั๊มเงินปั๊มเวลไหมมันก็ไม่เชิงครับผมมันก็ เหมือนว่าเราว่างแบบเล่นคนเดียวหรือว่าแบบอยากหาเงินใช้ก็มาทำอย่างนี้ได้ครับ ไม่เชิงปั๊มซะทีเดียวครับผมก็ต้องทำภารกิจอยู่ดี นานด้วยครับภารกิจนี้ก็ประมาณสักไปกลับไปกลับก็ประมาณ20 นาทีได้นะต่อรอบก็ได้รอบละ20,000ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าเพราะว่าเล่นคนเดียวเราไม่มีอะไรทำ ระเบิดที่ถังระเบิด ส่วนที่ใครไม่เคยทำหรือว่ายังไม่รู้ก็ดูตามผมเลยก็ได้นะฮะ ส่วนตรงนี้เราต้องเคลียร์ให้หมดก่อนเพราะเราต้องลงไปแฮก ถ้าเกิดเราไม่เคลียร์หมดเราจะโดนยิงตอนแฮกตายได้ครับเพราะว่าเราเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนคุ้มกันให้นะฮะ อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย อ้อมมายิงหน่อยแล้วกัน อยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้พวกโจร อยู่นั่นตัวหนึ่งเขียวจุดเขียว แค่นั้นแหละ เสร็จแล้วเราขึ้นรถต่อครับเราเพื่อเป็นการเซฟชีวิตเราอีกชั้นหนึ่งนะฮะ รถจ๋า ยิงมาน่ะใครทักเฟซมานะ โอ้โหมันตายยากซะจริงเลยนะ ตายละ โอเค เนี่ยรถมันจะมาเรื่อยๆครับรถไอ้พวกกระบะรถอะไรอย่างเงี้ย โอเคตายหมด เสร็จแล้วเราต้องลงไปแฮกนะฮะ อ๋อไม่หมดอีกเหรอ มันเยอะจังวะ ให้มันจะมาเรื่อยๆครับเราต้องแบบตรงนี้ช้าหน่อยครับผม พยายามยิงหัวไว้นะครับยิงตัวมันตายยากนะ เนี่ยนัดเดียวก็ตายแล้วครับหัว โอเค เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่แถวๆนี้นะเดี๋ยวต้องไปเคลียร์ก่อน ยิง โอเคตอนนี้เราก็แฮกได้แล้วฮะ ถังน้ำมันระเบิด นะรอเลยอ่ะ ยิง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  แขน ก็เลย แม่ง นี่คือลังกระเป๋าลังเงินนะฮะเราต้องยิงแล้วก็ไปเก็บ นะฮะ เงินก็เก็บได้ครับ ถ้าเกิดเล่นเองก็ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ค่อยๆเล่นไปครับใช้ชีวิตดีกว่าครับ กด E เพื่อการแฮ็กนะฮะ ถ้าเกิดใครแฮ็กไม่เป็นนั่นเดี๋ยวผมบอกให้รายการนะฮะสอนครับอันนี้คือการหาตัวเลขครับนี่ครับ73411502ครับเราต้องหาให้เจอนะฮะ7341นะฮะเอาหาก่อน73 73 73พยายามใช้เป็นลูกศรเลื่อนเอาครับตรงคีย์บอร์ดครับอย่าใช้เมาส์นะฮะ เพราะมันจะเลื่อนยากมากครับเพราะผมหาไม่เจอแล้วเนี่ยตอนเนี้ย73 73 73 41 41 73 41 73 41ยังไงวะ73 73 73 73 73เพราะผมหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย73 41ไม่78อ่ะนี่ไงผมเจอละ เนี่ยมันจะตาลายครับมันไม่ได้ยากแต่มันตาลายมากๆครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับผม ให้ลูกศรสีแดงๆให้มันตรงกันเนาะแค่นี้นะครับ ไม่ยาก เลยนี่เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็เป็นการปลดล็อกโอเค เสร็จแล้วก็ขับ ไปตามจุดเหลือง อีกทีนึง ถอยมา เนี่ยเราจะไปทางนั้นเราไปทางลัดครับ โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง ต่อไปนะฮะก็ไปอีกจุดหนึ่งนะทั้งหมดจะมีอยู่3จุดนะครับภารกิจนี้ครับทำเองมันจะนานหน่อยนะฮะแต่ว่ารับรองว่าครับว่าถ้าเกิดคุณมีเวลาเยอะๆเนี่ยคุณมีเงินเป็นแสนเป็นล้านได้เลยนะ ก็รอบหนึ่งประมาณ ตอนนี้มัน10 นาทีแล้วครับผมตอนเนี้ย ถ้าเกิดทำแต่ว่าประมาณ15 นาทีได้ครับผมประมาณ15 นาทีถ้าเกิดเราทำเร็วนะ10 ถึง 15 นาที นะครับลงไปนะฮะ ชนชน โอเคฮะเราก็มาใกล้จะมาถึง สนามบิน ตายไปสัตว์ แต่เราอย่าไปตามจุดมานะฮะมันจะไม่เปิดประตูให้เรานะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เปิดให้ มาทางผมครับ มาตรงนี้ฮะเราจะไปโดดเนินขึ้นกันนะหลายๆคนก็คงจะรู้นะว่าถ้าเล่น GTA หลายๆคนจะรู้ว่าเข้าสนามบินตรงนี้เข้ายังไงนะฮะ นี่ครับตรงนี้ฮะ มีเมื่อกี้มี frame rate ตกนิดหน่อยนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะอยากเลี้ยวก็ต้องไปเอาฮอตรงนี้ฮะ โอเคต่อไปผมจะขับฮอนะฮะ เพื่อเป็นการถล่มทลายที่ดีนะฮะแล้วก็ความรวดเร็วของผมด้วย โอเค ชู่เฉียวนะฮะ แล้วก็ไปตามจุดเลย ยิงไปก่อนหนึ่งนัด ปังระเบิดนะก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ถล่มถล่มถล่มแล้วก็เก็บเงินเก็บเงินนะฮะ พยายามถ้าเกิดเป็นฮอลำนี้เนี่ยมันจะยิงด้วยซ้ายได้แค่2นัดติดต่อกัน ให้คุณยิงทีนัดครับแล้วก็ยิงเป็นช่วงเป็นช่วงไปอย่างนี้ครับ มันจะยิงได้ต่อเนื่องมากกว่ายิง2นัดติดกันนะฮะ เนี่ยยิงก็ยิงไปฮะ ให้มันล็อกเป้าก่อน นี่แล้วก็ยิงครับ ไม่ยากครับไม่ยาก เครื่องบินถล่มทิ้ง หมดหรือยัง นะครับมันยิงไม่ออกครับ โหไม่ตายนะฮะ เดี๋ยวข้างบนนั้นมีคนหนึ่งนะโอ้ยระวัง ยิง เครื่องบินมาแล้วเราต้องกลับยิงเครื่องบินข้างหลังก่อนครับ ตุ้ม โอเคครับผมโอ้ยไล่ยิงครับหนีก่อนหนีจากพื้นที่ก่อน การหลบได้ ไงล่ะไงล่ะ หอมควันขึ้นเลย โอ้จะตายแล้วเนี่ย กินนมกินนม จบครับจบ ต่อไปภารกิจก็เสร็จสิ้นนะฮะ เราก็จะไปทำการเก็บเงิน ลงจากฮอฮะ เห็นไหมจะมีเงินตกเต็มพื้นเลยนะฮะ เดี๋ยวอยู่ข้างนอกครับอย่าตกใจนะฮะ อย่าไปสนใจครับเก็บเงินตรงนี้ฮะมันจะบวกเงินให้เรา ตอนจบภารกิจนะฮะ ข้างนอกก็เฮี้ยแล้วครับ ช่างมันครับเปลี่ยนฮอครับเปลี่ยนลำ โอเค ขึ้นฮอแล้วก็ไปที่จุดภารกิจได้ครับผม จุดส่งภารกิจนะฮะ โอเค แค่นี้ครับผมเสร็จแล้วครับแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ภารกิจนี้นะครับ The Los Santos Connection นะฮะ ส่วนใครที่ติดตรงไหนก็สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอข้างหลังได้นะฮะแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีภารกิจThe Pacific Standard ให้ดูกันนะฮะว่าเทคนิคในการเล่นให้ง่ายๆเนี่ยเขาทำกันยังไงนะฮะ ถ้าเกิดว่างๆกันนะฮะ โอเคครับตรงนี้ก็ไปส่งภารกิจนะฮะแล้วก็รับตังค์กับ RP นะฮะเขาเรียกว่าอะไรกับเลเวล นะฮะ โอเคบินไปเลย ภารกิจอาจจะทำนานหน่อยนะฮะแต่ก็ ไม่ยากเกินไปครับ นะครับแล้วก็มาเข้าจุดเหลืองก็เสร็จเรียบร้อยฮะ What the fuck ไอ้เหี้ย ไอ้สัส เมื่อกี้คุณเห็นไหม เมื่อกี้คุณเห็นไหม จะเข้าอยู่แล้วอ่ะ What อย่างงี้ก็มีเว้ยเฮ้ย ขโมยหน่อยรถอ่ะยืมหน่อย ห้องยังจอดอยู่เลย แค่นี้แหละ ก็แค่นี้นะครับผมแล้วก็ ส่วนใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับภารกิจอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะฮะ ก็ตอนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ part หน้าฮะสวัสดีครับ ตังค์ 20,000 นะเห็นไหม หนึ่ง 4,000 นะ